สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนเบิดสุผู้สุคนสุท่านนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแลงนะครับ อยู่ <laughs> ข้างในยังบ่ทันได้เคลียร์นะครับบ่ทันได้ปล่อยพี่น้องเข้ามาเนาะนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาแลงอยู่นิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีบ้านโคกนะครับ มาแลงทำการแสดงสอดแจ้งนะครับ 3 ทุ่มถึงเช้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่นิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีนะครับ พี่น้องเฮามา รอมาถ่านะครับ พี่น้องเฮามาเตรียมโตซื้อบัตรหลายแล้วเด้นะครับ ทีมงานป๋าช่วยพาม่วนนะครับ มาแลงนะครับ ป๋าช่วยพาม่วนนะครับ มานำความม่วนซื่นนะครับ มาฝากนะครับ มาต้อนพี่น้องทั้งปราจีนบุรีนะครับ กบินทร์บุรีเนาะนะครับ พี่น้องใกล้เคียงนะครับ มาแลงนะครับ มาม่วนนำกันนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ พระเอกนางเอกสาวสวยนะครับ แน่นเต็มเวทีปีนี้แดนเซอร์นะครับ ล้นหลามยิ่งใหญ่อลังการนะครับ มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ด้านในบ่ทันได้ปล่อยให้เข้านะครับ เอานะครับ รอจะเข้าเนาะนะครับ ส่วนเวทีตอนนี้กะใกล้แล้วนะครับ เวทีกะใกล้เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องเฮาก็รอเข้ามานะครับ ร้านค้าร้านขายบ่ต้องย้าน บ่ต้องย้านว่าสิบ่มีแนวกินเด้อพี่น้องเด้อ แนวอยู่แนวกินนะครับ เต็มที่เลยนะครับ มื้อนี้นะครับนี่ เอ้ย สถานที่กว้างนะครับ มื้อนี้นะครับ กว้างนะครับ รับรองนะครับ มาเป็นหมื่นกะจุได้นะครับ มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาแลงนะครับ มาม่วนนำกันนะครับ ป๋าช่วยพาม่วนนะครับ เอาความม่วนซื่นสนุกสนานนะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาทำการแสดงมามอบความสุขความม่วนซื่นให้พี่น้องทั้งปราจีนบุรีนะครับ กบินทร์บุรีเนาะนะครับ นี่สถานที่มื้อนี้นะครับ เวทีอีกคราวเดียวนะครับ อีกคราวเดียวเดี๋ยวก็แล้วแล้วนะครับ ว่าด้านหน้านะครับก็รอความเรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้ทีมงานกับเด็กมาถาม เช็คเช็คเช็ค ขออนุญาตนะคะ ข้างในคนแล้วไป ข้างในคนแล้วไปจ้ะ อีกแป๊บเดียวค่ะอีกแป๊บเดียว สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะใช้เสียงประชาสัมพันธ์กันสักครู่นะคะพบกับบูธกิจกรรมพิเศษนะคะกับผู้ให้การสนับสนุนหลักนะคะกับบริษัทคำกุลศรีสุขจำกัดค่ะสื่อโฆษณาสื่อมีเดียด้วยทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะคะวันนี้บูธกิจกรรมของเราค่ะเป็นบูธสบู่อิงออนนะคะวันนี้ใบหนาดมาเองนะจ๊ะแม่ผู้ใดอยากเห็นใบหนาดอยู่ด้านหน้านะจ๊ะ แต่ว่าใบเป่าอยู่ด้านหลัง <laughs> สบู่อิงออนนะคะอยากผิวสวยขาวใสค่ะวันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ร่วมกับป้าช่วยพาม่วนดีดีโปรดักชั่นนะคะวันนี้กับโปรโมชั่นพิเศษค่ะใครที่อยากมีผิวสวยขาวกระจ่างใสนะคะใส่ดีดีเป็นสบู่สมุนไพรโดยตรงนะคะ ไม่ได้โม้นะจ๊ะไม่ได้โม้ค่ะ เราไม่ได้โม้เนาะแม่เนาะ <laughs> ช่วย ตอนนี้นับเงินมาท่านแล้ว มีจำนวนจำกัดนะคะวันนี้กับโปรโมชั่นพิเศษแค่100ใบเท่านั้นนะคะมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะซื้อสบู่อิงออนครบ200บาทรับบัตรคอนเสิร์ต1ใบ
โอ
คุ้
คือดีแท้พี่น้อง
มค่ะคุ้มมากๆเลย
ซื้อสบู่อิงออน 200 บาทรับบัตรคอนเสิร์ตฟรี 1 ใบนะครับ
เราบอกเลยว่าคุ้มมากจากปกตินะคะสบู่อิงออนนะคะ ก้อนละ 45บาท
คันซื้อแต่บัตรก็ 190แล้วพี่น้อง
แต่วันนี้ค่ะ นะคุณซื้อบัตร170บาท
บัตรวันนี้170 นะครับ
เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าซื้อสบู่อิงออนนะคะเพิ่มอีกเท่าไหร่ 30บาทโอ้ยได้6ก่อน
วันนี้บัตร 170 นะครับ คุณนะ
มาเลยค่ะ
ตกก้อนละ5บาท
<laughs> ขนาดนั้นได้กินเขาได้หรือแม่
<laughs> ก้อนละ5บาท
ไม่ต้องกินเขาเรากินยอดก่อน
<laughs>
<laughs> เครื่องดื่มมีพร้อมนะคะข้างหน้าข้างใน นี่สีเหมือนเราเลย สีเขียว
พี่น้องเฮากะย่านบ่มีหม่องนั่งเบิ่งติล่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เข้าแถวรอแล้วนะครับ FC สาวน้อย
ใกล้หมดแล้วค่ะ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะแค่100 ใบนะคะ 100 ท่านเท่านั้นนะคะกับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะ
ตาหักแห้ง เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับนี่นะครับ FC สาวน้อยเป็นตาหักแห้งเบิ่งติล่ะ บ่แม่นไปบังคับเขาซื้อบัตรพร้อมบ่นี่ <laughs> ต้องขายเดี๋ยวนี้ใช่ไหม <laughs> เบิ่งติล่ะ <laughs>
เช็คเช็คเช็ค 1,000เหรอคะ
โอ้ย
นะ การบ่มีทอนให้มาก1,000ดีบ่ทอนเด้อจ้ะ <laughs> แน่ ไม่มีเงินทอนเลยค่ะ มีไหมคะ
ซื้อสบู่อิงออนนะครับ
มีสองไม่งั้น
200 บาท
โบมี่เอาหมดนะคะ
รับบัตรคอนเสิร์ต
เออ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงฟรีหนึ่งใบนะครับมื้อนี้เด้อ
อุ๊ยเดี๋ยวมันก็ผลิตมาค่ะ มานก็จ่ามานก็จ่า 0220
นิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีนะครับ ซื้อเฉพาะบัตรก็170แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อสบู่200ท่านรับบัตรไปเลยหนึ่งใบนะครับ
มีไหมคะ
เพิ่ม30 บาทได้สบู่หกก้อนวสันสานะครับอ่ะ นะครับนี่ โอ้ย เสียงล่อสายเสียงล่อสายคือคักแท้พ่อ เสียงล่อสาย
เก้าอี้ได้เสียตังค์อีกบ่นี่จ้ะ
เก้าอี้20 บาท
20 บาท
อะไร ก็ได้
ฟรีก็ไม่ฟรี
ให้ไปไหน
อะไรนะ
ก็
จะฟรีก็ไม่ฟรี
นี่กี่บาทเนี่ย ซื้อบัตรกี่บาท
สองใบนะคะ
ใบละเท่าไหร่อ๋อซื้อสบู่ใช่ไหม
สวัสดี อามาเลยจ้าใครยังไม่ได้ซื้อบัตรนะคะ
ซื้อสบู่ กี่ร้อยเนี่ย
400
400ใช่ไหม คุ้มแล้วได้สบู่ก็คุ้มแล้ว
ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรนะคะ มาได้เลยนะคะจากโปรโมชั่นพิเศษซื้อครบ 200 บาทรับตั๋วคอนเสิร์ตดึงไป
นั่นน่ะ
คุ้มสุดคุ้มนะคะ
ป๊าด
ของเราวันนี้จะมีอยู่ 3 สูตรด้วยกันนะคะ นี่ สีส้มๆนะคะสิเป็นเอียงเกาะสมก็บอกคุง บอกภาษาบานเท่ากันเลยเนาะจ้ะ
ฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่อง
เราว่าของแม่แม่
<laughs>
สีส้มนะคะ สีส้มเด้อก่อนสีส้มๆสิเป็นบักคุงกับบักสมเด้อจ้ะใส่ดีคือกันค่ะ ใส่ดีดีแต่ว่าใส่ไปซื้อตลาดบ่ได้อาใส่ไปซื้อของบ่ได้สำนันละจ้า อันสีอันมนๆนี่สีเอียงเกาะสีน้ำตาล อันนี้สิเป็นบักขามเด้อจ้า บักขามก็ใส่ดี น้ำนมข้าวนะคะ น้ำนมจมูกข้าว นี่ อันนี้ก็กลิ่นหอมนะคะ ชอบสูตรไหนมาได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันน้อยใจก็เอาทั้ง3ไปเลยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ชุดละ200 200เท่าไหร่จ้า ชุดละ200 บาทคุ้มค่ะ ได้สบู่ต้องบอก6ก่อน
นะพามาเบิ่ง
ซื้อ 400ก็ได้12 ก่อน
พี่น้อง นะครับ FC
มาเลยเอาเลือกเลยค่ะคุณพี่
ตอนนี้ เวทียังไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าหน้าเวทีตอนนี้เข้าแถวรอนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
เออเราบัวสิหัวก่อน
หากหลาย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาม่วนนำกันพี่น้องมาแรงนะครับ นิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีบ้านโคกนะครับ
ได้บัตรคอนเสิร์ตไปแล้วใช่ไหมคะ
สอดแจ้งมาแรงนะครับ
แม่ตอนนี้นะคะช่วงรอช่วงรอเดี๋ยวเราจะขออนุญาตแจกนะคะ
พบกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ